คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับวันนี้ก็มาตะลุยกันกับเกมละครลิงอีกแล้วนะละครลิงเนาะ Circus Delight นะครับดูซิว่าละครสัตว์ละครลิงวันนี้จะสร้างความบันเทิงให้เราได้เยอะขนาดไหนนะครับอ่ามาดูครับตัวคูณนี่สูงสุดถึงสิบสองเลยนะกดเริ่มนะครับ ก็เดินมาดูอัตราการแตกครับนี่เป็นตัวโจ๊กเกอร์นะครับเป็นตัวผู้หญิงตัวลิงแรกมาเลยครับการสุ่มตัวแตกเลือกตัวคูณและตัว spin เองด้วยนะอยู่ที่ดวงแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาเราวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับและเราเล่น bet ละสิบ บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะหมูหรือจะจะแตกมากแตกน้อยต้องมาลุ้นมาเชียร์ไปพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเกมนี้เป็นเกมมาใหม่นะผู้ชมนะเกมมาใหม่ มาใหม่ประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยครับเพิ่งมาจริงๆครับ เอาละมาดูซิอุ้ยโหตัวโจ๊กเกอร์ถ้าเราได้ตัวฟรีนะหรือตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะทำการคูณสองรางวัลให้เรานะท่านผู้ชมนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตัวลิงนะครับหรือตัวผู้หญิงมาคู่ด้วยเนี่ยจะถือว่า perfect มากครับสำหรับ spin นั้นนะ เกมนี้นะครับไม่สามารถซื้อ free spin ได้ดังนั้นอยู่ที่ดวงท่านผู้ชมเลยว่า จะเล่นยังไงให้มันแตกนะครับเป็นเทคนิคยังไงหรือใช้เทคนิค double touch เหมือนที่ช่อง ตีติปั่นของเราสอนหรือว่าพี่ตีเนี่ยใช้ประจำเลยนะครับในการเล่น สล็อตทุกเกมนะใช้ได้ทุกเกมนะสำหรับเทคนิค double touch นะครับท่านผู้ชม อือหือ มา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  โอ้ยแตก อุ้ย อย่างงี้ เดี๋ยวผมเปิดด้วย double touch เลยดีกว่าเพื่อเร่งความเร็วนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า scatter ของเกมเกมนี้จะโหดขนาดไหนนะแล้วก็ผมเนี่ยจะเลือกแบบตัวคูณสูงสุดได้หรือเปล่านะครับมันเป็นสุ่มเลือกเนาะ double touch เข้าไปครับ double touch เข้าไป เกือบลืมไปเลยครับท่านผู้ชมเกือบลืมไปเลยพี่ตีขอฝากเตือนไว้สักเล็กน้อยเนาะคลิปวิดีโอนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำไม่นำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้พามามันกับเกม Circus Delight นะครับหรือเกมละครสัตว์ของเราเองครับโอ้โหตอนนี้รางวัลใหญ่แตกมารัวๆ mega win แตกมาแล้วว่านี่ยังไม่เข้า scatter ด้วยซ้ำนะครับ super mega win แตกมานะครับห้าร้อยสามสิบสองบาทเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้กำไรมาแล้วครับประมาณสี่ร้อยบาทนะครับกำไรขั้นต่ำของเราอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับแค่นี้ก็จะเกินกำไรขั้นต่ำแล้วนะครับแล้วเราต้องกดกันแบบรัวๆกดกันแบบยาวๆแบบนี้บอกเลยว่า แบบไม่ไหวจริงๆนะครับแบบจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับ อือแตกโหดอกนี้เท่าไหร่ ร้อยแปดบาทนะครับผู้ชม scatter มาไหมล่ะมาไหมล่ะอุ้ยโอ้โหเลย ขอละขอละอย่าเลยเลยอยากเห็นอยากเห็นมากโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม แต่เป็นนิมิตหมายอันดีนะผู้ชมนะที่มันมาแบบนี้นะผู้ชม สำหรับใครที่อยากมันนะผู้ชมไม่รู้ว่าพี่ตีบอกไปด้วยกันนะพี่ตีก็เบลอๆเหมือนกันครับขอบอกไว้ตรงนี้เลยอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับผู้ชมสำหรับใครที่อยากมัน อยากลุยแบบโหดๆแบบนี้แตกดีๆแบบนี้นะครับเข้ามาได้ที่ Slot to Play ครับนี่อ่ะโหดไม่โหดอ่ะดูซี่ scatter มาแล้วฮะ scatter ของเรานี่ครับมาให้สุ่มเลยเนาะการหมุนฟรีเอาอันไหนเอาเนื้อโอ้โหสิบสองอันโอเคตัวคูณคูณห้าโอเคไม่มากไม่น้อยนะผู้ชมนะไม่ใช่น้อยสุดนะคูณห้าแล้วก็สิบสอง free spin นะครับ ขอสักดอกหนึ่งเถอะสักดอกหนึ่งเถอะ มา ไม่แตกเลยวะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห ครึ่งหนึ่งคือไม่ได้สักบาท ได้มาแล้วสี่สิบ ได้มายี่สิบ อุ้ยดอกนี้โอ้โหรางวัลก้อนโตมาแล้วท่านผู้ชมดูซิว่าได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ รางวัลของเราในวันนี้ครับ สองร้อย สามร้อย สามร้อยยี่สิบบาทนะท่านผู้ชม ไปต่อฮะอย่างนี้ต้องไปต่อแน่นอน อือโอ้ยกองกองกองคูณห้าเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะกองกองสเน่ของเราป๊อแปะป๊อแปะมาแล้วฮะ ได้มา สามร้อยกับอีกโอ้โหสามร้อยแล้วใส่ร้อยไหม เมกะวินแตกมาสวยๆฮะและถึงระดับซูเปอร์หรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับระดับซูเปอร์มานะครับคูณห้าของเราสวยๆสวยๆเลยหกร้อยบาทครับเลขกลมๆสวยๆเลยนะฮะ อืมรางวัลรวมครับ รางวัลรวมของเราอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบบาทแล้วครับผู้ชมกดรับมาเป็นเรียบร้อยครับและเราไปต่อแน่นอน ไม่ไม่สุดแน่แค่นี้แน่นอนนะฮะ กำไรของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผู้ชม ดูซิว่าจะมีการต่อไหมเดี๋ยวใช้ double touch เรียกรางวัลใหญ่มาอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้พามาเล่นเกมละครสัตว์นะครับ จากค่าย พี จี นะครับชื่อเกมว่า Circus Delight นะครับท่านผู้ชม อืม ตอนนี้คือเราเล่น bet ละสิบบาทนะผู้ชมนะกำไรตอนนี้คืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ โดยประมาณนะครับผู้ชมคือแตกดีมากๆ scatter ไปแล้วหนึ่งดอกรางวัลใหญ่มาแบบรัวๆไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้รางวัลใหญ่นะครับผู้ชมเนาะขอแค่แตกบวกกับตัวการ์ตูนเนี่ย รางวัลใหญ่ก็มาแบบเห็นๆแล้วนะครับยิ่งตัวตัวเอ่อตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยนะครับ มาเยอะ รางวัลใหญ่ยิ่งมาเยอะเนี่ยเช่นดอกนี้เรียบร้อยสองร้อยสี่สิบบาทนะผู้ชมโจ๊กเกอร์ของเรากับรองเท้าแดงนะครับ ตอนนี้คือรางวัลแบบกำไรของเราพุ่งขึ้นมากนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแล้วเล่น bet ละสิบบาทนะผู้ชมหนึ่ง สิบบาทแลก หนึ่งพันหกร้อย อ่ะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับผู้ชมนะ มารัวๆฮะมารัวๆขอหน่อยขอหน่อย สองพัน บาทวันนี้แน่นอน ขอ สองพัน บาทพอเลยนะถ้าถึง สองพัน ปุ๊บพอเลยนะผู้ชมนะถ้ากำไรถึง สองพัน นะครับ แต่ว่าอยากได้แบบ scatter อีกสักรอบนะเนาะให้ท่านผู้ชมเห็นไปเลยว่า scatter มาง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็ หวังที่จะแตก scatter เนี่ยเป็นไปได้แน่นอนนะครับไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้นะผู้ชมนะ ยังไงยังไง มาเถอะมาเถอะ รางวัลรางวัลโอ้โหรางวัลเนี่ยนึกว่าจะมา มาไหมฮะ โอ้ยรองเท้าแดงอีกแล้วเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทนะผู้ชมนะรองเท้าแดงของเราฮะ พอได้เลยนะพอได้เลยนะ หมายถึงว่าเริ่มดึงกลับแล้วนะผู้ชมนะ ตอนนี้คือลดลงมาร้อยหนึ่งแล้วครับสำหรับกำไรของเราอุ้ยลิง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  แปดสิบแปดบาทนะครับ ปกติลิงสามแถวเนี่ยได้แค่เจ็ดบาทนะแต่พอแตก คู่กับไอตัว ตัวตลกนะผู้ชมนะ มันแบบพุ่งขึ้นไปแปดสิบแปดบาทเลยนะผู้ชมนะตัวคูณคือเยอะมากนะครับขอให้แตกกับตัวคูณนั่นเองนะครับ โอ้โหใครที่เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ scatter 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 มาพี่ตีต้องการ scatter โอ้โหเรียบร้อยไม่มาเลยไม่น่าลุ้นเลยนะฮะ ยังไงเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้เราเข้าเล่นเกมละครสัตว์เนี่ยจากค่าย พี จี นะครับแล้วก็เข้าเล่นกับ Slot ทู Play ครับแหล่งรวมความมันรวมความบันเทิงนะผู้ชมนะ ใครอยากเข้ามามันเข้ามาสนุกกันเนี่ยก็ลองมาจัดกันได้ที่ Slot ทู Play นะครับผู้ชมพี่ตีคือเล่น กับ Slot ทู Play เนี่ย รวยกันแบบกระจายเลยนะแตกแบบดีมากนะผู้ชมนะ เล่นกันให้เห็นเลยอะแบบ สิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยนะผู้ชมนะเล่นกันให้เห็นเลยว่าแตกดีมากๆนะครับแบบจุกๆเลยกำไร สองพัน สามพัน หรือเป็นหมื่นเนี่ยได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมถ้าเล่นกับของแท้ของจริงนะผู้ชมนะ scatter มาไหมล่ะ โอ้ต้องมาแล้วถ้าเริ่มจากสามแถวขนาดนี้ scatter โอ้ยแค่ตัวเดียวจะไม่ได้เลยเหรอ จะไม่ได้เลยเหรอจะเรียบร้อยครับจะไม่ได้จริง <laughs> อะไรครับเนี่ย ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องลบคำคอรหาแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับ scatter ของเรา ตอนนี้คือกำไรของเราเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะท่านผู้ชมนะ ถ้า scatter ไม่มานี่เราเน่าในแน่นอนไม่ถึง สองพัน บาทแน่นอนนะครับ หรือว่าจะลดไปเหลือแค่พันเดียวนะ โอ้ยรองเท้าแดงไม่มีตัวตลกได้แปดสิบเอ้ยได้สี่สิบ ถ้ามีตัวตลกคือได้ร้อยหนึ่งโอ้ต่างกันเยอะมาก ตัวคูณคือต่างกันเยอะมากนะครับสองตัว double touch เข้าไปครับผู้ชมอุ้ยดอกนี้เรียบร้อยครับตัวตลกของเรา รางวัลก้อนโตเท่าไหร่นะรางวัลก้อนโตเท่าไหร่รองเท้าแดงตัวเคแล้วก็รวมกันได้มาสองร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับผู้ชม ตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่พันหกเหมือนเดิมครับ โอ้ผมว่านะจะน่าจะจบที่พันหกเนี่ยกำไรของเราไม่น่าเยอะกว่านี้แล้วนะครับ scatter ไม่มาแล้วเริ่มเหนียวแล้วนะผมว่านะ อืม มาไหมล่ะ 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 โอ้ไม่มาเลย ผมว่าต้องพอแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวผมจะพอแล้วนะอุ้ยดอกนี้ดอกนี้โอเคพอแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าได้กำไรมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับผู้ชมนะยังก็ขอฝากด้วยครับสำหรับเกม Circus Delight หรือเกมละครสัตว์จากค่าย พี จี นะครับฝาก Slot to Play แล้วก็ช่องตีติปั่นของเรากันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ